ข่าวล่าสุด เสรีพิศุทธิ์แจ้งเอาผิด สี่ รัฐมนตรีดูดสสร่วมพลังประชารัฐ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ถนนแจ้งวัฒนะ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์ เตมียเวท อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ได้เดินทางไปแจ้งความกับพันตำรวจโทชูศักดิ์ อภัยศักดิ์ รองผู้กำกับการสอบสวน กองกำกับการหนึ่ง กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ เพื่อดำเนินคดีกับสี่รัฐมนตรีซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และผู้บริหารพรรค ในข้อหาค้ามนุษย์ และฟอกเงิน พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์ ซึ่งจากการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดได้ที่ปรากฏเป็นข่าว ในกรณีการซื้อขาย กักขังหน่วงเหนี่ยว ว่าที่ผู้สมัครสส โดยใช้เงินซื้อบุคคลต่างๆ ในพรรคการเมืองอื่นๆ ที่เป็นอดีตสสอาทิ การดูดอดีตสสจากพรรคเพื่อไทย สี่สิบ คน พรรคประชาธิปัตย์ ยี่สิบ คน และพรรคการเมืองอื่นๆ ให้รวมมาอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐ ประกอบกับหัวหน้าพรรคและแกนนำพรรค ก็แถลงยอมรับในการดึงนักการเมืองจากพรรคอื่นๆ รวมทั้งเตรียมยื่นเรื่องต่อสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.เพื่อให้ดำเนินการสืบสวนและพิจารณาว่า พรรคพลังประชารัฐกระทำความผิดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง มาตรา สามสิบ ในกรณีเสนอให้หรือสัญญาจะให้ทรัพย์สินทางตรงทางอ้อม เพื่อจงใจให้บุคคลหนึ่ง บุคคลใด เป็นสมาชิกพรรคหรือไม่ ด้านพลตำรวจตรีวรวัฒน์ วัฒนครบัญชา ผู้บังคับการกองบังคับการการปราบปรามการค้ามนุษย์ กล่าวว่า เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องไว้ ซึ่งต้องขอตรวจสอบพยานหลักฐาน เอกสารที่ผู้กล่าวหา เนื่องจากมีข้อกฎหมายเกี่ยวข้องหลายเรื่อง เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป วันเดียวกันพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์ได้ยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ผ่านนายกฤษเอื้อวงศ์ รองเลขาธิการกกต.เพื่อให้ดำเนินการสืบสวนและพิจารณาพรรคพลังประชารัฐ กระทำความผิดต่อพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง มาตรา สามสิบ กรณีพรรคพลังประชารัฐ รวมถึงสี่รัฐมนตรี ในข้อหาร่วมกันกระทำความผิดกฎหมาย การค้ามนุษย์และฟอกเงิน การกระทำของพรรคพลังประชารัฐและกรรมการบริหารพรรคเข้าข่ายการค้ามนุษย์ โดยมีการรวบรวมหลักฐาน เอกสาร ตามที่สื่อมวลชนรายงานข่าว มามอบให้กกต.เพื่อให้ดำเนินการสืบสวนว่าเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายพรรคการเมืองมาตรา สามสิบ หรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์กล่าว ส่วนกรณีที่นายแสวงบุญมีรองเลขาธิการกกต.ชี้แจงรายละเอียดคุณสมบัติของพรรคการเมืองที่สามารถส่งผู้สมัครได้นั้น ส่วนตัวยืนยันว่าพรรคมีคุณสมบัติครบ และส่งผู้สมัครทั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต ดังนั้นยืนยันว่าพรรคดำเนินการส่งตามขั้นตอนของกฎหมายทุกประการ และมองว่าการชี้แจงของนายแสวงไม่รอบคอบ ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ชัดเจนก่อนออกมาให้ข่าว ทำให้คนอื่นเสียหายหากเป็นข้าราชการตำรวจถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนไปแล้ว พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์กล่าวอีกว่า เมื่อพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งออกแล้ว ส่วนตัวมั่นใจว่าจะมีการเลือกตั้งอย่างแน่นอนและอยู่ภายในระยะเวลาที่รัฐธรรมนูญกำหนด ซึ่งตอนนี้ทางพรรคการเมืองและประชาชนต่างก็อยากจะเลือกตั้ง เพื่อต้องการเปลี่ยนแปลงจากรัฐบาลเผด็จการมาเป็นรัฐบาลประชาธิปไตย ในเวลาต่อมา นายธนกรโต้เสรีพิศุทธิ์ผิดหวัง ยื่นยุบพลังประชารัฐ ระวังคนลืมวีรบุรุษนาแก นายธนกร วังบุญคงชนะ รองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ โต้กลับเสรีพิศุทธิ์ผิดหวัง หลังยื่นยุบพรรคพลังประชารัฐ เย้ย ถ้าผิดฐานค้ามนุษย์ คงต้องสอบคนทั้งประเทศ แนะระวังคนจะลืมวีรบุรุษนาแก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม นายธนกร วังบุญคงชนะ รองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์ เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ยื่นกกต.สอบยุบพรรคพลังประชารัฐ จูงใจบุคคลสมัครเป็นสมาชิกพรรค และเข้าข่ายความผิดค้ามนุษย์ว่า ในฐานะรองโฆษกพรรค มีหน้าที่ป้องกันส่วนได้ส่วนเสียของพรรค ทางนี้ด้วยความเคารพ ตนรู้สึกผิดหวังกับอดีตนายตำรวจมือปราบมาก เพราะตอนเด็กๆ ชื่นชมการทำงานของท่าน การที่ประชาชนที่มีอุดมการณ์รักบ้านรักเมือง มาสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ จะมีความผิดฐานค้ามนุษย์นั้น กกต.คงจะต้องสอบคนทั้งประเทศ เพราะวันนี้นอกจากผู้สมัครสสของพรรคแล้ว ยังมีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ มาสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ด้วยความชื่นชอบ ในพรรค ในนโยบายของพรรคที่จะนำพาประเทศเดินไปข้างหน้า นายธนกรกล่าวอีกว่าการทำงานของพรรคทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย เราไม่คิดที่จะทำผิดกฎหมายเด็ดขาด และพร้อมให้กกต.ตรวจสอบ ทั้งนี้อยากให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เดินหน้าสู่การเลือกตั้งอย่างสร้างสรรค์จะดีกว่า นำเสนอนโยบายที่ดีให้ประชาชนเลือกดีกว่า ไปทำในสิ่งที่ไม่มีสาระไปวันๆ เหมือนคนไม่มีอะไรทำ นั่งด่าแต่นายกรัฐมนตรี เข้าใจว่าท่านอยากเป็นนายก แต่อย่าใช้วิธีการแบบนี้ มันเสียชื่อตำรวจมือปราบ ที่สำคัญ พี่น้องประชาชนไม่ได้ประโยชน์ และหากทำการเมืองแบบนี้ประชาชนจะลืมภาพวีรบุรุษหน้าแก่ของท่าน ขอให้ประชาชนจดจำความดีที่ท่านเคยทำไว้ในอดีตจะดีกว่า อย่างไรก็ตาม ที่ตนผิดหวังสุดๆก็คือ การที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เลือกที่จะยืนเคียงข้างพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ซึ่งมันสวนทางกับความดีที่ท่านเคยทำไว้ให้กับบ้านเมือง ความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ จาตุรนต์อัดประยุทธ์หาเสียงล่วงหน้าให้ตัวเองหรอ พูดจาเอาดีใส่ตัว โยนชั่วให้คนอื่น ออยซัดประยุทธ์พูดจาใช้ไม่ได้ ทำลายพรรคที่ไม่หนุนตัวเอง ย้ำต้องยกเลิกกฎหมาย คำสั่งคสช.ริดรอนเสรีภาพ บี้กกต.ขอวันเลือกตั้ง อย่ากลัวคสช.แทรกแซง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ที่พรรคไทยรักษาชาติ นายจตุรนต์ฉายแสง ประธานยุทธศาสตร์พรรคไทยรักษาชาติ แถลงว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคสช.ได้แสดงความเห็นหลายเรื่องที่ไม่มีหลักเกณฑ์ และเป็นการเอาดีเข้าตัวเอง เอาความเสียหาย และความไม่ดีทั้งหลายไปอยู่ที่พรรคการเมืองอื่น ส่วนที่พลเอกประยุทธ์พูดถึงการที่จะรับเชิญจากพรรคการเมือง เพื่อไปเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ตัวเองต้องการอยู่เพื่อทำงานต่อ ในความหมายคือจะดูว่าพรรคไหนจะทำให้พลเอกประยุทธ์มีโอกาสทำการเมืองต่อไป และต้องไม่เป็นพรรคที่ล้มล้างทุกอย่าง เพราะจะเสียเวลาเปล่า พร้อมฝากคำเตือนถึงพรรคการเมืองต่างๆว่า ขณะนี้บ้านเมืองกำลังก่อสร้าง อยู่ระหว่างการตอกเสาเข็ม อย่าทำลายรากฐาน ทำลายกฎหมาย ไม่เช่นนั้น ประเทศจะไปต่อได้หรือไม่ อย่าทำลายเพื่อเอาชนะกันอย่างเดียว การพูดแบบนี้ของพลเอกประยุทธ์ เป็นการยิงกระสุนนัดเดียวได้นกหลายตัว คือ หนึ่ง ปูทางรับเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคการเมือง สอง ตั้งเงื่อนไขหาเสียงให้ตัวเองล่วงหน้า และ สาม ทำลายพรรคที่ไม่ได้สนับสนุนตัวเอง เป็นคำพูดที่แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่าต้องการสืบทอดอำนาจ อวดอ้างพรรคที่หนุนตัวเองว่าตั้งใจทำงานจริงจัง และเป็นการเตือนพรรคการเมืองอื่นๆ อยากถามว่ามีพรรคไหนที่จะล้มล้างกฎหมายทุกตัวที่พลเอกประยุทธ์พูดซึ่งไม่มีเลย คำพูดของพลเอกประยุทธ์เป็นคำพูดที่ใช้ไม่ได้เลย เป็นการพยายามสร้างความชอบธรรมในการใช้งบประมาณและอำนาจในฐานะนายกรัฐมนตรีเพื่อหาเสียงให้พรรคใดพรรคหนึ่ง นายจตุรนต์กล่าวว่าพรรคไทยรักษาชาติไม่ได้จะล้มล้างกฎหมายหรือสิ่งดีๆที่มีอยู่ในบ้านเมือง แต่เป็นคสช.ที่ทำความเสียหายสะสมทั้งการกำหนดนโยบาย กฎหมาย มาตรการต่างๆ ทำประเทศอยู่ในสภาพที่แก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย เป็นประเทศที่ขาดความเชื่อมั่น ทำลายสภาพเศรษฐกิจอย่างมาก ดังนั้นอะไรที่คสช.ทำดีเราไม่แตะ แต่สิ่งที่คสช.ทำเรื่องการออกกฎหมาย คำสั่งคสช.ที่ริดรอนเสรีภาพ และทำลายเศรษฐกิจ อะไรที่ต้องยกเลิกก็ต้องทำ ทั้งนี้เมื่อพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งออกมาแล้ว โดยปกติรัฐบาลในอดีตต้องอยู่ในสภาพรัฐบาลรักษาการ ไม่มีอำนาจอนุมัติงบกลาง หรือแต่งตั้งข้าราชการ หากจะต้องทำ ต้องขออนุญาตจากกกต.แต่พลเอกประยุทธ์พูดเหมือนแก้ต่างให้ตัวเอง และใช้โครงการต่างๆของรัฐบาลเอาเปรียบพรรคอื่น พูดแบบนี้เท่ากับการเลือกตั้งจะไม่เสรีและเป็นธรรม น่าเสียดายที่พระราชกฤษฎีกาควรประกาศออกมาก่อนหน้านี้หลายสัปดาห์แล้ว แต่ที่น่ายินดีคือ การที่มีความชัดเจนว่าจากนี้ไปประเทศจะมีการเลือกตั้ง ซึ่งการเลือกตั้งเป็นความหวังของคนทั้งประเทศ เป็นการเปิดโอกาสให้ประเทศแก้ปัญหาสำคัญสำคัญ ซึ่งลำพังอยู่ภายใต้คสช.ก็แก้ไม่ได้ ไทยรักษาชาติพร้อมเข้าสู่การเลือกตั้งนานแล้ว อยากให้กกต.กำหนดวันเลือกตั้งโดยเร็ว อย่ากลัวการแทรกแซงจากคสช.พรรคไทยรักษาชาติ เตรียมใช้โอกาสในการเลือกตั้งครั้งนี้ทำให้เกิดรัฐบาลประชาธิปไตย เป็นรัฐบาลที่เข้ามาแก้ไขปัญหาให้คนทั้งประเทศ และหยุดการสืบทอดอำนาจของคสช.นายจตุรนต์กล่าว เมื่อถามว่าเมื่อประกาศพระราชกฤษฎีกาออกมาแล้ว สี่รัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐควรลาออกหรือไม่ นายจตุรนต์กล่าวว่ารัฐบาลนี้มาโดยวิธีพิเศษ เลยจะขออยู่อย่างพิเศษ ทำงานอยู่แบบพิเศษ ซึ่งเอาเปรียบพรรคการเมืองอื่นๆ ขณะที่สี่รัฐมนตรีเคยพูดไว้ว่าจะลาออกเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ดังนั้นขอให้เป็นเรื่องของดุลพินิจผิดชอบชั่วดี เมื่อถามถึงระเบียบของกกต.ที่ออกมามีลักษณะที่ยากต่อการปฏิบัติ นายจตุรนต์กล่าวว่าเราต้องศึกษาเพราะแนวโน้มของระเบียบกกต.มีความหยุมหยิม สกัดกั้นการสื่อสารกับประชาชน นอกจากนี้ยังห้ามตัวแทนพรรคออกรายการทางโทรทัศน์ ทั้งฟรีทีวี เคเบิล รวมถึงไลฟ์สด ซึ่งมีโทษรุนแรง และออกได้เฉพาะที่กกต.จัดเท่านั้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่ากกต.จะจัดกี่ครั้ง ครั้งหนึ่งกี่นาที กกต.ควรออกระเบียบให้สื่อสารกับประชาชนได้มากกว่านี้ เมื่อถามถึงความพร้อมของตัวผู้สมัครของไทยรักษาชาติ นายจตุรนต์กล่าวว่า ขณะนี้เหลือเพียงขั้นตอนทางธุรการเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ทั้งนี้ประมาณช่วงกลางสัปดาห์หน้า พรรคจะมีการเชิญว่าที่ผู้สมัครมาประชุม เพื่อชี้แจงกติกาต่างๆ พร้อมทำความเข้าใจ แนะนำเรื่องการหาเสียง และนโยบายของพรรค เพื่อให้ผู้สมัครใช้ในการหาเสียง